ก็วันนี้ก็เทปูนนะครับ แต่ว่าเอาเครนมายก องค์ปู่ก่อนนะครับ ย้ายทำถนนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเลนนี้ก็จะทำถนนนะครับ ก็เลย เอารถเครนเนี่ยนะครับ มาย้ายนะครับ มาย้ายองค์ปู่ที่กำลังจะสร้างนะครับ องค์ใหญ่นะครับ องค์ใหญ่ น่าจะใหญ่ที่สุดในอำเภอบางแพครับ <laughs> นะ องค์นี้นะครับ เอารถเครนนะครับ รถเครน นี่กำลังเอาเชือกอะไรต่างๆนะครับ นะ รัดอยู่ แล้วก็เอาเครนยกนะครับ วันนี้เทปูนพื้นด้านบนแล้วนะครับสำหรับฐานองค์ปู่ ก็น่าจะไม่ยากแล้วครับ ตอนนี้นะครับ ไม่ยากไม่นานแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว นะก็กดแชร์แล้วกันนะครับ ใครร่วมบุญได้ก็ร่วมบุญแล้วกันนะครับ ตอนนี้ นะ ดูนะครับ อันนี้ก็ รถเครนนะครับ มารอนะครับ รถเครนมารอเลย ครับเตรียมยกแล้วนะครับ เตรียมยกวันนี้ก็เตรียมเทเตรียมยกนะครับ เมื่อคืนฝนตกครับ อันนี้ถนนหนทางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะถนนเทสองเทกว้างมากครับ นะอันนี้ถนนหนทางนะครับ ก็จะ ค่อนข้างที่จะกว้างเลยรถสวนทางได้นะครับ ทีนี้ไม่แฉะแล้วนะครับทำถนนรอบนะครับ แล้วก็จะ ถมดินต่อเลยครับ ถมดินนะ เอาให้มัน เสร็จไวๆเลยครับสำนัก <laughs> โอเค อันนี้ครับ อันนี้ก็ รอมัดรออะไรต่างๆอยู่นะครับ นี่ดูนะครับ นะ บางคนกินข้าวกันอยู่ครับ ตอนนี้ลูกศิษย์ลูกหาผม นะ ดูครับก็ ไล่ ครับ ช่วยกันผูกย้ายอยู่ครับ ตอนนี้ นะเดี๋ยวก็อีกส่วนหนึ่งก็เตรียมเทปูนนะครับ เห็นไหมครับ ไอตัว ปูนนะครับ ที่ว่า เอาปูนใส่ในนั้นนะครับ ในด้านบนนะครับ ปูนใส่ นะแล้วก็เทใส่นะครับ เพราะว่าเทพื้นบนนะครับ ตอนนี้อันนี้คือองค์ปู่นะครับ องค์ปู่นะครับ ที่เราเห็นเป็นโฟมขึ้นอยู่นะครับ เป็นปู่เลย นะที่ว่าเรากำลังสร้างอยู่สร้างแล้วนะครับ สร้างแล้วตอนนี้นะแค่เฉพาะโฟมเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ 800,000 ได้นะครับนะโฟมแค่นี้นะครับ ถ้าเราเห็นนะ ทุกอย่างครับแต่โฟมที่กองอยู่รวมกันประกอบเป็นองค์ปู่นะครับ ประมาณ 800,000 นะครับ ค่าสแกนและค่าแกะนะครับ ไม่ถูกนะครับ แพงนะครับ ในการสร้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ลองสร้างดูนะครับ ถ้าเกิดสร้างจริง ๆ นะครับ สร้างโดยการ มีการเขียนแบบหรือว่า สร้างโดยที่ว่าไม่ได้เป็นบล็อกโหลนะครับ ไม่ได้บล็อกสำเร็จนะครับ แพงมากนะครับ แล้วยิ่งขนาดใหญ่อย่างนี้อยู่แล้วนะครับ ลองสร้างดูได้นะครับ แล้วไม่ต่ำกว่า3 ล้านอยู่แล้วนะครับสำหรับ การสร้างแบบนี้แต่ละที่นะครับ อันนี้ก็ ถนนหนทางนะครับ แล้วค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับเมื่อวานฝนตกครับโชคดี แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำบ่มปูนอะไรมากมายครับนะฝนตก เยอะเลยครับล่อตะขังท่วมเลยนะครับ ดูนะครับ ข้างๆ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เดี๋ยวรอนะครับ รอเขายกนะครับ อันนี้คือเครนที่มารอ standby ยกนะครับไปร่วมบุญก็ร่วมได้นะครับ ผมนะ ไม่ว่ากันนะครับ แต่ไม่ร่วมผมก็สร้างอยู่ดีครับ ถึงไม่ร่วมผมก็สร้างอยู่ดีครับไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับอันนี้นะ ไม่ได้เครียดครับ นี่ก็ช่วยเขาช่วยกันอยู่ครับช่วยกันยกของยกอะไรอยู่นะเพื่อ จะยก องค์ปู่เพื่อจะทำถนนครับจะกั้นทำถนนแล้วนะครับเพราะว่าฝั่งนี้ก็น่าจะเดือนนี้จบครับถนนผมว่าเดือนนี้จบครับวันนี้เทปูนแล้วก็บ่มปูนอะไรต่างๆเสร็จปั๊บเทก็แป๊บเดียวครับแป๊บเดียวไม่นานครับเลนนี้เป็นเลนที่ให้รถดินเข้ามานะครับ ดูความสวยงามนะครับ ก็ใกล้แล้วครับใกล้แล้วนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับ สำหรับสำนักแห่งนี้นะครับอันนี้ก็ไปดูชุดนู้นดีกว่านะครับ ดูแล้วกันนะครับ นี่ก็ต้นไม้ครับเมื่อวานนี้ฝนตกสนักเลยนะครับถ้าเราดูครับเลนตรงกลางนี่จะเป็นศิลาแรงเป็นลานพระเจ้าตากก็มีนะครับลานพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเพราะว่าผมกำลังหล่อพระเจ้าตากนะครับหนึ่งก็ประมาณ1,200,000 บาทนะครับ แล้วก็กำลังหล่ออยู่นะ อันนี้ เดี๋ยวลองไปไล่ ดู นะครับเละหมดเลยครับนะครับดูทางเข้าไปครับถ้าเกิด ไม่ลาดก็เละครับต้องลาดครับต้องลาดคอนกรีตนะครับต้องเทคอนกรีตนะครับงั้นเละแน่นอนครับที่จอดรถจอดลา นะครับฝนตกหนักใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็สำนักกันนะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหาผม เขาก็มาช่วยนะครับกวาดใบไม้ครับ แล้ววันนี้ยุ้ยมาฝาดใบไม้ได้นะครับเดี๋ยว ไล่ดูก่อน นะใครจะร่วมไอ้นี่ก็ได้นะครับพวกน้ำดื่มครับแฉะครับตอนนี้เดี๋ยวผมเอาน้ำดื่มให้ยุ้ยกัน เอาไม่ใช่เอาตังค์มาให้ไปซื้อน้ำก่อนนะครับ อันนี้ ก็ ยุ้ยครับ ยุ้ยไอสัตว์ฝาด หมดปะเนี่ยหมดนะ วันนี้เทปูน มึงฝาดคนเดียวอะเนี่ยโอ้โห อ่ะเดี๋ยวมึงฝาดเสร็จนะไอ้แล้วมึงเอาตังค์ไปซื้อน้ำ500พอไหม ให้พวกเรากินอ่ะ นี่ครับวันๆก็เนี่ยครับ หมดกันอย่างเงี้ยแหละครับนิดๆหน่อยๆครับก็มีดี คนร่วมบุญนะครับในการสร้างนะครับ ดูนะครับ นั่นก็ขึ้นอยู่นะครับคือองค์ฐานปู่นะครับ ฐานปู่ นะ โอเคครับเดี๋ยวยังไงนะครับวันนี้ก็เทปูนแล้วนะครับเทปูนนะยุ้ยฝาดให้เสร็จก่อนนะยุ้ยอีกฮะแล้วค่อยไปซื้อ อีเวน